ประทับใจคันเก่าชอบความแรงความเร็วและทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันใช้ดีมาก ฉัตรนันท์ สุวรรณรัตน์ค่ะทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เกาะลันตาค่ะ ที่มีรถมิตซูคันเก่าอยู่ก็ประทับใจคันเก่ารถคันเก่า10 ปีแล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะเปลี่ยนใหม่ก็เลือกมิตซูเหมือนเดิมเพราะว่าชอบความแรงความเร็วและก็ การใช้งานทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันใช้ดีมากค่ะ ค่ะประทับใจตั้งแต่เข้าร้านเลยค่ะต้อนรับดีตอนแนะนำการขายแล้วก็หลังการขายการ จัดไฟแนนซ์เป็นยังไงเกี่ยวกับ จะซื้อสดซื้อผ่อนอะไรตัวนี้เขาคือน้องเขาที่ศูนย์ แนะนำดีที่สุดเลย คือขอแนะนำถ้าจะซื้อมิตซูต้องไปที่นั่นค่ะมิตซูชูเกียรติลงมาเกาะลันตาต้องมาหาดกองดาวที่ร้านอาหารแบล็คโคโรบังกะโลชื่อไดมอนด์แซนปาเลตนะคะ ร้านนวดก็มี3สาขายินดีให้บริการ ทุกท่านไม่ว่าไทยหรือฝรั่งคนไทยเราก็ยินดีต้อนรับเต็มที่ค่ะติดต่อจองสถานที่มาได้ตลอดเวลาหาดกองดาวอย่าลืมแบล็คโคโรนะคะ